ก่อนจะเริ่มวิดีโอ แอดก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา MeGame Mart เพจ Facebook ผู้ให้บริการเติมเกม Cookie Run ทั้ง Cookie Run Kingdom และ Cookie Run Ovenbreak ด้วยราคาสุดคุ้มและแพ็กเกจสุดปัง ถูกกว่าเติมเงินเองแน่นอน การันตีด้วยแอดมินนิกผู้เป็นเจ้าของเพจ MeGame ที่มียอดผู้ติดตามสูงกว่า 10,000 คนสำหรับใครที่สนใจเติมกับร้านค้าคุณภาพนี้ สามารถติดต่อไปได้ที่เพจ MeGame Mart หรือกดที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ INTHEYOSTUDIO Channel YouTube ที่จะเจาะลึกถึงเนื้อเรื่องต่างๆ ทั้งจากเกม Cookie Run และวรรณกรรมที่น่าสนใจ ในวิดีโอนี้แอดจะพาทุกคนไปรู้จักกับเวทมนต์แห่งการเยียวยาที่มาในรูปแบบของแสงอันศักดิ์สิทธิ์และสวยงาม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปพบกับ Cookie Run Explore เวทมนต์บริสุทธิ์ สำหรับจักรวาลเนื้อเรื่องเกม Cookie Run เวทมนต์คือขุมกำลังหนึ่งของโลกคุกกี้ ที่ใช้เป็นแหล่งพลังงานในการต่อสู้หรือกิจกรรมต่างๆของตัวละคร โดยจากเกม Cookie Run Kingdom มีการจัดกลุ่มของเวทมนต์ออกเป็น 5 ประเภท ซึ่งแต่ละประเภทก็มีลักษณะและวิธีการใช้เวทมนต์ที่ต่างกันออกไป ทั้งนี้ภายในเกมไม่มีการบอกชัดเจนว่าตัวละครไหนเป็นผู้ใช้เวทมนต์ชนิดใด หรือถ้ามีก็มีบอกน้อยมาก ดังนั้นในวิดีโอนี้จึงเป็นการพูดถึงคุณสมบัติและลักษณะของเวทมนต์แขนงต่างๆ จากการสังเกตเรื่องราวจากเกม เพื่อนำมาเชื่อมโยงเข้ากับตัวละคร วัตถุ หรือสถานที่ที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์แขนงนั้นๆ เวทมนต์ชนิดแรกที่พวกเราจะพูดถึง นั่นก็คือ White Magic ที่ทางภาษาไทยเนี่ยจะเรียกว่าเวทบริสุทธิ์ จากคำบรรยายของเวทมนต์แขนงนี้ในภาษาไทย กล่าวว่าเป็นเวทมนต์ที่ใช้พลังจากจันทร์เต็มดวง เวทรักษาส่วนใหญ่จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้ เวทมนต์นี้จะให้ความรู้สึกสะอาดและเยือกเย็น ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของพลังงานสีฟ้าและสีขาว ส่วนของทางเกมภาษาอังกฤษจะมีใจความว่า เวทมนต์ที่ดึงพลังจากวัตถุบนท้องฟ้าที่เปล่งแสงออกมา อย่างเช่นพระจันทร์เต็มดวง เวทบริสุทธิ์มักเกี่ยวข้องกับการรักษา เวทมนต์นี้ถือว่าเยือกเย็น บริสุทธิ์ และมีพลังเป็นสีขาวหรือสีฟ้า ต้นกำเนิดของเวทมนต์บริสุทธิ์นั้นไม่เป็นที่แน่ชัด หรือมีการเปิดเผยออกมา แต่จากการที่มันเป็นเวทมนต์แห่งแสงสว่าง และยังมีคุณสมบัติเกี่ยวกับการรักษา สถานที่ที่ถูกเรียกว่าเป็นแหล่งกำเนิดเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ และเป็นที่เลื่องลือในโลกคุกกี้ และอาจจะเป็นที่ให้กำเนิดของเวทมนต์บริสุทธิ์ นั่นก็คืออาณาจักรวานิลา ทางนี้เป็นเพราะคุกกี้เพียววานิลาเองก็เป็นผู้ที่ใช้เวทมนต์บริสุทธิ์เช่นกัน และอาณาจักรวานิลาก็ถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นอาณาจักรแห่งแสงสว่าง จากการที่ในภาษาอังกฤษยังมีการให้ความหมายของเวทมนต์บริสุทธิ์ว่ามันเป็นเวทมนต์ที่ดึงพลังจากวัตถุบนท้องฟ้ามาใช้ ซึ่งวัตถุบนท้องฟ้าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นศัพท์ทางดาราศาสตร์ที่หมายถึงวัตถุในอวกาศนั่นเองครับ โดยที่ความเกี่ยวข้องนี้ยังสามารถเชื่อมโยงไปถึงเหล่าพ่อมดโบราณที่เคยอยู่ในเมืองเวทมนต์ได้อีกด้วย เพราะจากสถาปัตยกรรมและจิตรกรรมต่างๆภายในเมืองเวทมนต์ก็มีการแสดงให้เห็นถึงดวงดาวอื่นๆที่นอกเหนือจากพระจันทร์ นั่นก็รวมไปถึงพระอาทิตย์ ซึ่งก็นับว่าเป็นดาวฤกษ์ที่เปล่งแสงสว่างออกมาได้ และมันก็ทำให้ make sense ว่าเวทมนต์บริสุทธิ์บางครั้งมันก็มาในรูปแบบของแสงสีทอง ในส่วนของพลังและรูปแบบเวทมนต์บริสุทธิ์ จากคำบรรยายเกี่ยวกับศาสตร์เวทมนต์นี้ จะสรุปได้โดยรวมว่ามันเป็นเวทมนต์ที่เน้นไปในเรื่องของการเยียวยารักษา ตัวอย่างเช่นใน World Exploration episode ที่ 9 Castle in the Sky จะมี cutscene ที่คุกกี้ผู้เยียวยา ซึ่งก็คือคุกกี้เพียววานิลาที่ปลอมตัวอยู่ ได้ใช้เวทมนต์ของตัวเขาเอง เพื่อรักษาคุกกี้ชาวบ้านที่บาดเจ็บ โดยรูปลักษณ์ของเวทมนต์ที่ปรากฏ แสดงออกมาในลักษณะของแสงสีทองสวยงาม ซึ่งจะได้เห็นเวทมนต์ในลักษณะเดียวกันนี้อีก ในความสามารถของคุกกี้คัสตาร์ดรุ่นที่ 3 นั่นเป็นเพราะว่าน้องเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากชาวอาณาจักรวานิลานั่นเองครับ แน่นอนว่าถ้าหากน้องคัสตาร์ดรุ่นที่ 3 สามารถใช้เวทมนต์บริสุทธิ์ได้ เหล่าคุกกี้ผู้แสวงบุญจาก World Exploration episode ที่ 3 Pilgrim's Path และ episode ที่ 4 Hero's Gate พวกเขาก็น่าจะสามารถใช้เวทมนต์แขนงนี้ได้เช่นกัน ทางนี้ก็อาจจะรวมไปถึงเหล่าสิงสาราสัตว์จาก Road to the Ruins ด้วย อย่างเช่นเจ้า Brown Sugar Guardian Golem และ White Sugar Guardian Golem ที่เป็นผู้เฝ้าประตูสู่อาณาจักรวานิลา เจ้าสิ่งมีชีวิตเวทมนต์ทั้งสองตัวนี้เนี่ยน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์บริสุทธิ์ ทั้งการที่มันเป็นผู้เฝ้าเส้นทางสู่อาณาจักรวานิลา และยังมีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองอีกด้วย เวทมนต์แห่งความบริสุทธิ์อีกรูปแบบหนึ่งคือเวทมนต์ที่ใช้ในการต่อสู้ มักจะปรากฏออกมาในรูปแบบของแสงสีขาว เหลือง หรือฟ้า เริ่มที่คุกกี้เพียววานิลา ผู้เป็นตัวแทนของเวทมนต์ศาสตร์นี้กันก่อนเลยก็ได้ เราจะได้เห็นเขาใช้เวทมนต์บริสุทธิ์โจมตีใส่คุกกี้แม่มดแห่งความมืด ภายใน cutscene The Final Battle อันเป็นศึกสุดท้ายของเหล่าวีรชนทั้ง 5 ณ บนยอดของปราสาทวานิลา ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเวทมนต์ของคุกกี้เพียววานิลา ในตอนนั้นมันรุนแรงมาก มากซะจนสร้างความเสียหายร้ายแรงให้กับบริเวณโดยรอบอย่างมหาศาล เวทมนต์บริสุทธิ์ยังมาในรูปแบบของเวทมนต์แห่งแสง นั่นก็คือเวทมนต์ของเหล่าคณะอัศวินแห่งแสงนั่นเอง ที่ในปัจจุบันมีพาลาดินมาร์แลนด์เป็นหัวหน้าคณะอัศวิน การใช้เวทมนต์แห่งแสงของเหล่าคณะอัศวิน จะใช้ออกมาในรูปแบบของคลื่นพลังสีทอง ซึ่งสามารถต่อกรกับความมืดได้ นอกจากคุกกี้มาร์แลนด์ก็น่าจะมีคุกกี้พิสตาชิโอที่ใช้เวทมนต์แห่งแสงในการต่อสู้เช่นกัน นอกจากจะใช้ในการรักษาและใช้เป็นพลังในการต่อสู้แล้ว ภายใน cutscene The Final Battle คุกกี้เพียววานิลายังมีการคลุมพวกพ้องด้วยม่านพลังเวทมนต์สีฟ้า ก่อนจะซัดพลังเวทมนต์ใส่คุกกี้ที่คุณก็รู้ว่าใคร จากจุดนี้เองจะทำให้เราได้เห็นถึงคุณสมบัติอีกหนึ่งประการของเวทมนต์บริสุทธิ์ นั่นคือความสามารถในการสร้างเกราะป้องกันนั่นเอง เราอาจจะไม่ได้เห็นคุกกี้หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆ ใช้ความสามารถนี้มากนัก แต่จากการที่มันเป็นเวทมนต์แห่งการรักษา และยังสามารถป้องกันเหล่าวีรชนไม่ให้ตายจากการระเบิดครั้งนั้น ก็พอจะการันตีได้ถึงความแข็งแกร่งในการสร้างม่านพลังของเวทมนต์ แล้วถ้าเวทมนต์บริสุทธิ์สามารถสร้างโล่พลังเวทได้ การที่คุกกี้เผานมสามารถสร้างเวทมนต์สีขาวออกมาเป็นเกราะกำบังได้ จึงอาจจะเป็นเวทมนต์บริสุทธิ์เช่นกันครับ ต่อมาเรามาพูดถึงวัตถุต่างๆ ที่มีพลังงานทางเวทมนต์เกี่ยวข้องกับเวทมนต์บริสุทธิ์กันครับ เรามั่นใจได้อย่างเต็มที่ครับว่าวัตถุที่ทรงพลังและเปี่ยมไปด้วยพลังเวทมนต์ที่สุด นั่นก็คือ Spirit Gem ทั้ง 5 โดยอันที่แอดคิดว่าน่าจะมีพลังของเวทมนต์บริสุทธิ์มากที่สุด นั่นก็คืออันสีฟ้า เพราะเวทมนต์บริสุทธิ์มีการปรากฏออกมาในรูปแบบของสีฟ้า แถม Spirit Gem อันนี้ยังเป็น iconic ของคุกกี้เพียววานิลาและอาณาจักรวานิลาอีกด้วย ส่วนวัตถุทางเวทมนต์ที่ปรากฏมาใน Cookie Run Kingdom แล้วน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์บริสุทธิ์ ก็คงต้องเป็นสิ่งที่มาจากอาณาจักรวานิลา นั่นก็คือ Blind Healer Staff ที่เป็นคาถาของคุกกี้เพียววานิลา ตอนที่ปลอมตัวเป็นคุกกี้ผู้เยียวยาใน Black Raisins Village และ O Pilgrim Scroll ซึ่งเป็นกระดาษเวทมนต์ที่ได้มาจากผู้แสวงบุญในหมู่บ้านผู้แสวงบุญครับ ส่วนใน Cookie Run Ovenbreak นั้น จากการที่เวทมนต์บริสุทธิ์ดึงพลังออกมาจากพระจันทร์หรือวัตถุบนท้องฟ้าอย่างดวงดาวมากมาย วัตถุ2ชิ้นอันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังจากดวงดาว นั่นก็คือ Starlight Nightlight ลูกแก้วที่มีดวงดาวจิ๋วอยู่ภายใน พร้อมมอบคำทำนายแห่งดวงดาราได้อย่างสง่างาม Star Candy Globe ลูกโลกกาแล็กซี่ที่นำเส้นทางเป็นรูปหมู่ดาว ราวกับแสงระยิบระยับที่ร้องรำทำเพลงกัน และจากการที่เวทมนต์บริสุทธิ์ปรากฏออกมาในรูปแบบของม่านพลังคล้ายโล่ อาจจะเกี่ยวข้องกับ Divine Guardian Shield โล่โบราณที่ปกป้องทุกสิ่งด้วยความชอบธรรม นอกจากวัตถุเหล่านี้ พวกเครื่องจักรวาฟเฟิลซึ่งเป็นผลงานของคุกกี้เครปสตรอเบอรี่ก็อาจจะใช้พลังงานจากเวทมนต์บริสุทธิ์ด้วย ทั้งนี้เพราะพวกเครื่องจักรวาฟเฟิลของเฮียเครปถูกสร้างขึ้นโดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ และเวทมนต์เข้าประสานกัน ประจวบเหมาะกับการที่ห้องวิจัยของเฮียเครปเนี่ยตั้งอยู่บนอาณาจักรวานิลานั่นเองครับ สถานที่ที่มีเวทมนต์บริสุทธิ์เป็นพลังงานนั้น คาดการณ์ว่ามีอยู่หลายสถานที่มากๆ เพราะถือว่าเป็นเวทมนต์ที่ดึงพลังมาจากพระจันทร์ และเวทมนต์ส่วนใหญ่ในโลกคุกกี้เนี่ยก็ดึงพลังออกมาจากพระจันทร์ครับ ส่วนที่ที่มีเวทมนต์บริสุทธิ์อยู่ชัวร์ๆเลย นั่นก็คืออาณาจักรวานิลา ที่เป็นแหล่งกำเนิดของเวทมนต์มากมาย และมีความทรงพลังสุดๆ หรือจะเป็นประตูสู่อาณาจักรวานิลาที่ภายในมีแสงสีฟ้าสว่างอบอวลไปทั่ว วิหารแห่งดวงดาวที่มีแสงจากดวงดาวที่เจิดจ้า และพลังดวงดาราซึ่งมอบให้กับบ่อน้ำนมมิลกี้เวย์ ตลอดจนเมืองเวทมนต์สถานที่ที่เป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้ พร้อมกับศาสตร์เวทมนต์หลายๆแขนง และอย่างสถานที่ล่าสุดเนี่ยก็คือแคลมรีพับลิกซึ่งประวัติศาสตร์จะเล่าว่าเป็นเมืองที่ล้ำสมัย อันเกิดจากการตั้งถิ่นฐานใหม่ของชาววานิลา และทั้งหมดในวิดีโอนี้คือเรื่องราวและข้อมูลคร่าวๆ เกี่ยวกับเวทมนต์บริสุทธิ์ เวทมนต์อันสง่างามจากพระจันทร์ที่สามารถเยียวยา รักษา และป้องกันได้อย่างวิจิตร ถ้าชอบการนำเสนอวิดีโอทางเราก็ฝาก INTHEYO Studio ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนทางช่องของเรา ก็สามารถ donate มาได้ที่ QR Code ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนด้วยนะครับผม เพราะเราใส่ใจเนื้อเรื่องเหมือนกับคุณ INTHEYO Studio จึงอยู่ได้เพราะท่านผู้ชมทุกท่าน และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ